นั่น ยังเหรอวะ
The Bluetooth device is ready to pair.
เออ นั่นแหละ โอ้ยบ่
โอ้ย วาสนานางลำนี้สิ้นสิพินนาง แม่นเบิ่งไผใจนวลนวลเอ้ย โอ้ย ละน้อง เอาแล้วบัดนี้นางสิกล่าววันบันเวียงจันทน์แตกเป็นฟ้า องค์พญาบ่มีสัตว์ดอกซื่อตรงคือเขา พระแต้วเคยเข้าเคยคูนมาหนุนส่งคนขี้โกงโคตรเลี้ยวอีเขียวคอมกระดังกัน ต่อจากนั้นเวียงสิมุนเป็นผง คนขี้โกงความดีอยู่ยืนบ่มีได้ เลยและเสียใจท้าวอินแป้งผู้ตกแต่งเลย ไปแกล้งต่ออ้ายดอกไม้มันละเจียนสาร ตอนเที่ยงคืนให้พี่ออกจากบ้านสถานที่ห้องหลวงเด้อพี่เด้อ น้องสิไปรอคอยดอกอยู่ภูลานช้าง น้องบ่จมใจสร้างวางแผนให้มันหุง พี่เป็นคนยศสูง ไปบอกช้างหมู่ล้านไปเพบ้านมุนทลาย ช้างผู้อ้ายขาวเผือกงานิน พอได้ยินคำจาผู้น้องมาโอยวอนเว้า พ่อปันเมาหม้อคืนลมแดงทบน้ำแจง พญาช้างโกรธแฮง ไปบอกช้างหมู่ล้านไปเพบ้านมุนมี มันหักเป็นจังซี่ประวัติเก่าหัวที จันทองดีเป็นคนเขียนแต่งกลอนให้เรียนรู้ ช้างอยู่ภูเป็นล้านมาตีเวียงออกจนมุน เวียงจันทน์เลยเกิดบุญได้ตีของดอกลองหา อยากได้คนเก่งกล้ามาสู้ต่อไพศาล ไผต้องการพ้องเวียงไปปราบไพศาลช้าง สิย่อนางเขียวให้เป็นปัจจัยอลำค่า คันข้าสร้างล้านใดสิยอมให้ว่านางเมือง พ่อจะรู้ทราบเรื่องสีโคตรพัตตะบอง ว่าอยากลองซิมรสดอกหมู่ไพศาลช้าง ต่างได้เห็นใบหน้าเขียวคำงามสง่า คันอาสาต่อสู้สิเป็นแท้ว่าจังใด เท้าก็เว้าก้าวเย้ยดอกพวกหมู่เสนา ให้เจ้าพากันกลับดอกเต้าคืนเมือบ้าน ให้เจ้าเอาตนเข้าไปทูลองค์พญาพ่อผู้ที่มาต่อสู้สามมื้อสิลองถึง เขาบ่ได้แวกเวิงดอกเว้าซื่อเป็นศาสตร์ พัดบ่เกิน 3 วันดอกลองมาถึงพี่ เขานั้นมียังค้อนตะบองคำเอ้ยกำเกิงนักทอ 70,000 เข้าดอกเหย้าได้ละสีว่า พอแต่ว่าเท่านั้นพวกไพกะทุนลา ให้เจ้าพากันกลับดอกเต้าคืนเมือบ้าน บ่ทันนั้นโตยเสียงสีน้อยถือตะบองเอ้ยลากแก ท้าวก็เคยมาแวะเมืองนครสู่มือคือเป็นเมืองลากคอนแต่ข้าวกี่แม่นก่อนหลัง จากเก้าครั้งสร้างใหญ่สิมาถึงพ่อปะเนาเพิ่งสุมใส่สวงพญาเจ้า สร้างเก่าตนเข้า10 แสนโตเข้ามังมุนเวียงจันทน์เลยกดบุญดอกเสียงห้องละโฮแซวบัดนี้ยังบ่แล้วขวดแกงตะบองเพชรแม่เอ้ยถึง7 วันสร้างไฟกระต่ายเกียงอวสานสุดเสียงฝูงชาวเวียงกระสมซื่นคนสกันนอวึนวึนเท้าสีโคตรนอขาจางเอ้ยขันปางนั้น แม่นสะไก่ขันปางนั้น แม่นสะไก่นวลในใน เอ้ย เอ้ยโอ้ยหนอโอ้ยหนอ ละนาง
ม่วนดี
จะให้ฉันเชื่อเธอหรือที่โลกเขาหรือไม่ใช่ความจริง ดูหน้าก็เหมือนกับลิง ดูหน้าก็เหมือนกับลิงไม่ใช่ความจริงเชื่อได้หรือเปล่าว่าไม่มีสาวอยู่ในดวงใจฉันพูดอย่างไม่มีอายฉันพูดอย่างไม่มีอายไอ้พวกผู้ชายที่ได้ทราบมาในใจไม่เหมือนวาจาในใจไม่เหมือนวาจาที่พูดออกมาละคือคำลองหลอกคือคำสอพอในดวงใจชายตัวผู้หญิงเอาใดทำไรกะละแม่นปีปนคำของคนกะละแม่นจังเจ้าฟังได้บ่เสือถือโอ้ยนั่นละนานวลในนาละนาโอ้ยนวลในนี่นาละนานวลในนี่นาบักลำที่ตายอยู่แล้ว มักฟังลำผู้ตะที่ตายอยู่แล้วที่ตายอยู่แล้ว เปิดมึงดูอ่ะ
คำพูดของพี่มันหวานคำพูดของพี่มันหวานนะเหมือนน้ำตาลน้ำอ้อยมันหวานแต่ปล่อยละเหมือนน้ำอ้อยน้ำตาลปากหวานจากพี่ละจะเอาใครน้องไปเป็นคู่มาเอาสู่ต่างบ้านไปเป็นนักคู่ชมเอาลมลมลมแทนลมเอาลมลมลมแทนลมหัวอกละทมแทบพังทลายถ้าได้เป็นคู่เคียงกายละจะบอดให้ตายละจะบอดให้ตายโอ้ค่ากันดวงชีวันของน้องนี่เอ่ยดวงชีวันของน้องนี่เอ่ย
มานี่
สวัสดีจ้า
อย่าบอกว่ารักเลยนะอย่าบอกว่ารักเลยนะคุณมีพัญญาอยู่แล้วคุณขาอย่ามาแจ้งพูดแจ้งจ้าอย่ามาแจ้งพูดแจ้งจ้าประเดี๋ยวพัญญาคุณจะรู้เข้าจะได้นั่งเงาและจนใจอย่ามาทำท่าปากหวานอย่ามาทำท่าปากหวานถึกดึงหูยานน้องเชื่อไม่ไหวเจอกันไม่ทันค่ำวันเจอกันไม่ทันค่ำวันแล้วจะบอกรักกันฉันเชื่อไม่ได้ผู้ชายอะไรเจ้าชู้นักเลยนั่งเคยเห็นมาแล้วแน่ผู้ชายมันแจ่มหินแห่แน่ผู้ชายมันแจ่มหินแห่ขั้นเจ้าบอกสละนอรักแท้รักแท้โอ้ยรักแท้รักแท้ขั้นใจเจ้าบ่ซื้อตรงโอ้ยนั่นละนานวลในนามละนาโอ้นวลในนี่นา ละนาโอ้นวลในนี่นามักเบาฟังลำจีตายอยู่แล้วมักเบาฟังลำจีตายอยู่แล้วจีตายอยู่แล้ว เอา
ลาเพิ่น สวัสดีเด้อ
หวัดดีเด้อพี่น้องเอ้ย หมอลำเฒ่าเฮ็ดไปซั่นล่ะ เฮ็ดเล่น คลิปหน้าจั่งเบิ่งใหม่อีก ท่องกลอนลำก่อน มันบ่ได้ท่องมา 10 กว่าปีแล้ว 20 กว่าปีแล้ว
จ้า สวัสดีจ้า
ทุกผู้ทุกคน อยู่เย็นเป็นสุข คันนั่งลำน่ะมันเต็ม
เช้าหน้าเช้าหลัง
คันนั่งลำเสียงมันเต็ม
แม่นเนี่ย มันก็ม่วนจ้ะ
คันยืนลำน่ะมันเป็นท้องโลงเลง หัวใจวงเวงนั่นน่ะ มันเลยเมื่อย นั่งแม่นเอาแล้ว
เปิดฟังมันกันหน่อยสิ
เปิดฟังมันดูก่อน
แต่ว่าคลิปเฮาหลายงวดนี่ อาจสิบ่ได้เบิ่งง่ายดอก อันบ่เบิ่งอันนี้ เฮาต้องเปิดธรรมดาเบิ่ง
เออ ก็เปิดเบิ่งธรรมดา